การตื่นเช้ามาแล้วดื่มขี้ฟันตัวเองตอนเช้าเนี่ยมันก็เขาบอกว่าเป็นการรักษาสุขภาพประเภทหนึ่งนะดื่มพวกแบบขี้ฟันตัวเองอะ <laughs> ที่เหม็นๆอะเออพวกแบบแบคทีเรียในช่องปากเอาลงไปในกระเพาะไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนนะแต่ผมรู้สึกว่าก็โอเคอะ <laughs> กินน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแปรงฟันมีคนถามนี่เสื้อได้มาจากไหนโอ้โหเสื้อตัวนี้เก่ามากครับได้มาตั้งแต่ต้นกล้าซื้อ double กระเดื่องอะกระเดื่องคู่อะมาตั้งแต่สมัยมันตีกลองใส่ตั้งแต่ตอนนู้นอิสระเล่นดนตรีครับต้นกล้าก็เล่นดนตรีนะฮะอิสระเล่นกีตาร์แต่ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยเพราะมันลืม tab ไปหมดแล้วประมาณนี้
โซเดมาคอม โซเดมาคอม เดมาคอม เดมาคอม โซเดมาคอม เดมาคอม เดมาคอม Good morning ครับ ขอบคุณทุกท่านครับหนึ่งแสนแล้วเย้ เดี๋ยววันนี้มีพี่เขามาซื้อเอเนล เอเนลตอนล่าสุดจากตอนตู้ ถ้าเกิดใครไม่ดูไปดูได้นะครับ พี่เขามารับของครับ เดี๋ยวเราลงไปแพ็คข้างล่าง
อ๋อ ไม่แดดนี่มันคืออะไร โอ้แดดอ๋อ แดดนี่มันคืออะไรกูแค่หิวข้าวกูจะออกไปกินข้าวแดดนี่มันคืออะไร มีหลายๆคอมเมนต์มาครับบอกพี่อิดไอเนี่ยไม่ชิดอะอันตรายตอนนี้ปรับให้แล้วนะขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงกันผมก็เออก็ลืมไปเลยเนาะเพราะว่าใส่ด้วยความเคยชินโอเคนี่ปรับแบบกระชับแล้วนะครับขอบคุณมากเยี่ยม ไป แดดโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือน้องที่มาซื้อเอเนลไปจากเรา
ไม่รู้ว่าจะถ่าย
พี่จอร์จต้องถ่ายทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตพี่จอร์จเดี๋ยวพี่จอร์จขอเอาลงกล่องแป๊บหนึ่งมาเฮ้ยแลกกันถ่ายมึงถ่ายสองมือได้ไหม
ถ่ายสองมือยังไงครับ
ถืออันนี้มือหนึ่งถืออันนั้นมือหนึ่งไง
โอเคครับ ได้ครับ ชื่อฮอนครับ H O N
อ่ะอ่านออกใช่ป่ะนี่
อ่านออกครับ
เยี่ยมยอดมีอีโก้เจิมด้วยนะกล่องนี้มีรอยอีโก้เจิม อ่า เรียบร้อย
เรียบร้อย
ขอบคุณมากมาย Take care นะ
ขอบคุณครับ
Take care Take care Thank you Thank you
มาอีกรอบครับวันนี้วันนี้ผมจะจ่ายตังค์ให้เฮียไม่เอานะรอบที่แล้วเฮียให้กินฟรีรอบนี้ขอจ่ายตังค์แล้วกัน
Room service เฮ้ย นี่มันเส้นเล็กผัดผักนี่นะ โอ้โหวันนี้ กินครบห้าหมู่แล้วจอร์ดคืออะไรเนี่ยแม่ เมนูอะไรเนี่ย
ผัดมั่วซั่ว
ผัดทิซุตา ผัดทิซุตาก็คือเอาเส้นเล็กมาผัดนู่นผัดนี่ แล้วที่สำคัญคือพิเศษผักด้วย พิเศษผักน้อย เฮ้ย ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
มาแล้วอันนี้ทุกอย่างนะครับผม นะวางเลยครับผม เย้อันนี้ เนื้อตุ๋นล้วนอืมปรุงก่อนเดี๋ยวให้ดูอิสระปรุงบ้างฮะ ปรุงแบบอิสระปกติผมเนี่ยถ้าจะกินพวกแบบก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรพวกนี้นะจะปรุงใส่แค่น้ำส้มนะครับหน่อยหนึ่งไม่เยอะมากนี่ไม่หมดช้อนน้ำปลาครับน้ำปลาใส่ซะหน่อยน้ำปลาถ้าเป็นพวกแบบอ่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาผมจะใส่น้ำปลาเยอะขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าเป็นพวกเกาเหลาผมจะใส่พริกนิดหน่อยนะครับถ้าไม่ใช่พวกเกาเหลาก็จะไม่ใส่พริกประมาณนี้รสชาติอิสระเน้นจืดนะครับผมไม่ค่อยกินแบบไอ้นี่มากนี่ครับวันนี้เราจะชิมทุกอย่างเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อืมกระเพาะอืมอร่อยโหใช่เลยสิ่งที่จอร์จเกลียดครับถั่วงอก อิสระชอบ ที่กินผมตักน้ำมาราดด้วยนิดนึง แล้วต่อด้วยข้าว อือหือใช่เลย ตากแดดมาตากแดดมา มาได้ของอร่อยอย่างนี้ก็ happy ครับโอ้โหอยากให้ดูจริงๆอือหือ อือหือเนื้อเปื่อย อือหือเนื้อเปื่อยร้านนี้ดีครับเด็ดอร่อย
จะเทกาแฟให้ดูว่าทุกทีเนี่ยฉันต้องแบบว่าถือกล้องหนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็เอ้ยเอากล้องนั้นคอยเล็งด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงต้องดูโฟกัสด้วยแล้วก็เหลือมือแค่ง่อยๆอยู่แค่มือเดียวซึ่งไม่ถนัดเลยแล้วเทมันก็เลยหกไงให้คนอื่นมาถ่ายให้คือให้มันประจักษ์กันแบบว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดแบบอย่าเรียกว่าเอาจริงเรียกว่าแค่ทำแบบในชีวิตประจำวัน ปิดตู้เย็น
ปิดตู้เย็น ยังไม่ปิด
หก เฮ้ยโชว์หกหน่อยดิ
ไอ้ต้นกล้ามันบอกในคืนพุธว่าต้นกล้านี่อยากจะทำ challenge กับจอร์จมากเลยคนอะไรวะต้นกล้าถ้าอยากจะเทน้ำมันก็ทำมือท่าเนี่ย <laughs> คือกูต้องถือกล้องไงไอ้ต้นกล้าวันไหนมึงมานะกูจะให้มึงลองเนี่ยถือกล้องข้างหนึ่งด้วยท่าแปลกๆกล้องหนักๆเนี่ยแล้วก็ดูโฟกัสแล้วก็เออเนี่ยมึงลองดิลองเทเนี่ยสองอย่างเนี่ยดูที่มึงจะหกไหมต้นกล้า
ปิดตู้เย็น
ปิดตู้เย็น ไม่ปิด <laughs> ไม่ไม่ปิดปิดสิว่าพี่ ชิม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  โอ้ไม่ได้กินเข้มมาหลายวันโอ้สุดยอดเลย
เป็นไงกาแฟที่ไม่หก
รสชาติเหมือนหกเลย ไปเอาไปซื้อของดีกว่าพี่จะต้องออกไปซื้อเนื้อ
เรียบร้อยครับวันนี้ได้จ่ายเงินด้วยเฮียให้เด็กเสิร์ฟมาขอฮะว่าอยู่ช่องไหนครั้งที่แล้วหาไม่เจอก็บอกเดี๋ยวของวันนี้ลงพรุ่งนี้เลยขอบคุณครับไปสบาย
เอออ่าที่โทรมาพี่ brisket สองโล โอ้แค่เข้ามาก็หอมแล้วครับ เนื้อล้วนๆ ตอนนี้มีแบบ ตัดเป็นแบบพร้อมทำสเต็กแล้ว ขอบคุณครับ สภาพรถฉัน ปึ๊บ เรียบร้อยครับช้อปปิ้งเสร็จแล้วครับอ่า เหนื่อย เรามีเคไลท์ส่วนตัววันนี้ซื้อของค่อนข้างเยอะครับเนื้อที่หนึ่งแล้วก็ใดๆอื่นๆอีกที่หนึ่งพรุ่งนี้เรียกได้ว่าเป็น จี จี Cooking แบบจัดเต็มโชว์ฝีมือกันแบบว่าให้ประจักษ์กัน ใครเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านก่อนเพราะว่าเนื้อมันต้องเอาไปแช่ครับขับรถคาดเข็มขัดก่อน
หาซีรีส์ดูนะครับ เรื่องนี่ผมไม่ดูนะครับ อย่ามาขึ้นเสียงให้ดูไม่ดูหรอกแน่ไม่ต้องดราม่ากันนะ พวกสาวกการ์ตูนเรื่อง Record of Ragnarok นะฮะ คือเราเคยวิจารณ์ไปแล้วส่วนหนึ่งใน จี จี Cooking นะครับ ลองไปหาดูได้ ถ้าให้ผมพูดก็คือแบบเราก็โตมากับการ์ตูนเหมือนกันเนอะแล้วเราก็มีฟิลเตอร์รู้สึกว่า เฮ้ยการ์ตูนมังงะทรงเนี้ยมันก็ไม่น่าจะโอเคอ่ะมันไม่ใช่ไม่น่าจะโอเค คือเราดูแล้วด้วย เราอ่านแล้วด้วย เราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเค แล้วก็ถ้าทรงนี้เนี่ยมาเป็นอนิเมะเนี่ยน่าจะไม่รอดตามสภาพนะครับ ใครที่รักใครที่ชอบก็ปล่อยเขาคอมเมนต์กันมาได้ ส่วนเราก็ขอดูมังงะแบบผ่านๆแล้วกัน ส่วนอนิเมะ bye นะแยกย้าย เออ critic หนึ่งถามว่าการ์ตูนแนวนี้ถามว่าทำไมที่ผมไม่ชอบรู้ไหมเพราะมันจะทำการบ้านมาแปลกๆ จะชอบไปขุดเอาประวัติศาสตร์แบบตัวอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเอาขึ้นมาว่ามันติด top ได้ยังไงในขณะที่ตัวทั่วโลกมันก็ไม่ได้ไปขุดนะครับ <laughs> เราก็จะไม่เห็นตัวที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของทางเปอร์เซีย หรือตัวที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของทางแอฟริกันหรืออะไรอย่างนี้เข้ามา ก็จะมีแต่ตัวประหลาดประหลาดไม่รู้ไปขุดมาจากไหนนะฮะคนญี่ปุ่นเต็มไปหมดนะครับมันก็จะมีความชาตินิยมหน่อยๆนึงในเมื่อที่เขา set tone ที่มันแบบ worldwide มาแล้วแต่มันไม่ worldwide จริง ประมาณนี้นะครับ
อืม ผมเพิ่งได้รับข่าวร้ายครับก็คือเอ่อ พ่อเพื่อนผม เสีย เอ่อที่นั่งนิ่งๆนี่ก็คือพยายามคิดอยู่ว่าเออเฮ้ยเราจะ เรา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 จะพูดสิ่งที่เราคิดออกไปยังไงดีให้มันให้มัน ให้มันเข้าใจ ได้ง่ายที่สุด อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกตอนนี้เลยนะก็คือว่า เราอะโตมากับ โตมากับไอเดียที่เราถูกปลูกฝังไม่ว่าจะจาก จากโฆษณาจากสื่อจากนั่นจากนี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับแรง positive ด้านของการต่อสู้มะเร็งเนี่ยมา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 เยอะมากเลยนะ เราคิดว่าอ๋อ เรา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 เห็น เราเห็นสารคดีเราเห็นสื่อเราเห็นคนที่เขาหายจากมะเร็งไม่ว่าจะระยะไหนก็ตามเราเราเห็นมาหลายเคสอะในช่วง ช่วงอายุสิบปีถึงยี่สิบปีจนถึงสามสิบปี เรารู้สึกว่า เราเราได้ยินกับคำว่าต่อสู้กับมะเร็งมาเยอะมากเลยเว้ย แต่ว่า ในชีวิตความเป็นจริงพอเริ่มอายุสามสิบ สามสิบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีคนรอบตัวเราที่ ที่ที่ที่เราเห็นเคสนั้นชัดมากยิ่งขึ้นนะเนาะก็คือมันไม่ใช่แค่เป็นแบบเสียงลมแว่วๆมาแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องคนใกล้ตัวเราจริงๆแหละเรื่องคนใกล้ตัวของคนใกล้ตัวเรา ที่ที่ค่อยๆจากไปที่เราค่อยๆเห็นซึ่งมันก็จะค่อยๆเข้ามามีผลกระทบต่อความคิดเราอะเนาะ หลังจากนี้ชีวิตเราก็คงเปลี่ยนไปในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วเนาะเราก็คงบอกตัวเองเน้นย้ำกับตัวเองสองเรื่องหลักๆเลยก็คือเรื่องของการดูแลตัวเราเองการดูแลคนรอบข้างเรา value of life ของคน แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คงเป็นเรื่องของ ความ ความปุบปับ ว่าเออว่ะ ความปุบปับนี้มัน มันจริงนะ ถึงจุดนี้ครับไม่อยากเสียเวลาไปเยอะกว่านี้ครับไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากทำให้เสียมูดไปมากกว่านี้ครับผมแค่อยากให้ ผมแค่ ผมแค่อยากให้ใครก็ตามที่รู้จักจ๊อบนะครับ ไปให้กำลังใจจ๊อบ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนผมอ่ะเขายึดมั่นในเรื่องของการสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนมาเยอะ ผมว่านี่น่าจะเป็นช่วงที่เราทุกคนช่วยกันสร้างรอยยิ้มให้จ๊อบคืน ขอบคุณครับ